จ๊ะเอ๋ โอ้โห หายไปสองวัน สี่สิบแปด ชั่วโมงเต็มๆ <laughs> วันนี้กระโดดมาที่ Australian Wine นะครับ The Barry Boss by Jim Barry นะครับ ตัวนี้เป็นองุ่น blend ชิราสกับ Cabernet Sauvignon นะครับ อ่า อันนี้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้โซดา วินเทจ สองพันสิบหก นะฮะ ฉลากน่ารักมากแล้วก็เป็นไวน์ที่ติดรางวัลค่อนข้าง หลากหลายนะครับ อ่า เปิดไว้ได้ประมาณสัก สี่สิบ นาที ให้กิน อืม เดี๋ยวนะฮะ กลิ่น องุ่นสุกนะ โอ้โห ดูสี สีดีมากนะครับ สีสวยมาก อืม ปกติเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ได้สัมผัสกับไวน์ของออสเตรเลียมากนะฮะ เดี๋ยวตัวนี้จะลองดูเนาะ อืม แอลกอฮอล์เท่าไหร่เนี่ย อืม ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่า แรงมากนะฮะ แรงจริง